เราก็ลองดูว่าเรื่องไหนที่เราควบคุมได้หรือเราควบคุมไม่ได้
เราจะจัดการยังไงถ้าเขาโกหกเราเป็นครั้งที่สอง
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับพวกเราสี่คนในรายการโหลต้าวปัญหาค่ะ ก็เป็นรายการที่เราจะรวบรวมคำถามต่างๆเนาะมาตอบเพื่อนๆในมุมมองของเราทั้งสี่คนกันค่ะ
อืม
ซึ่งคำถามก็อยู่ในโหลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆจับกันไปทีละคำถามเนาะแล้วก็ค่อยๆไล่ตอบกันไปแบบแรนดอมอะ
อืม อืม
เริ่มที่ใครดี
อ่ะเดี๋ยวฝึกเปิดให้ <laughs> แล้วพี่ไม้สุ่ม
โอเคค่ะเริ่มที่คำถามแรกเนาะคำถามแรกนะคะจากคุณ Original บี ที เค ค่ะเขาถามว่าการพยายามออกไปใช้ชีวิตแต่รู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระคนอื่นคิดว่าจะไม่ออกไปไหนสักพักหยุดดิ้นละไม่ไหวอ่าอันนี้ก็เหมือนแบบเป็นทั้งคำถามด้วยแล้วก็เป็นเหมือนการระบาย
อือหือ
ระบาย
ผ่านพวกเราด้วยเนาะ
อืม
มาใครตอบดีคะ
เดี๋ยวแบม
อืม
โอเค
โอเคค่ะก็ไม่แน่ใจว่าคำว่าภาระในที่เนี้ยหมายถึงว่าภาระในแง่ไหน
อืม
แต่ถ้าเกิดแบบแรกเป็นเรื่อง
อืม
simple เลยก็คือภาระด้านการเงิน
อืม
เราอาจจะยังต้องพึ่งพาการเงินทางฝั่งครอบครัวเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นธรรมดาที่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนในการที่แบบออกไปใช้ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็ลองกลับมาดูก็ได้ว่าถ้าเกิดมันเป็นภาระเรื่องนี้จริงๆเราก็ลองตั้ง
อืม
limit กับตัวเองตั้ง limit กับครอบครัวเพื่อที่จะไม่ทำให้ความสัมพันธ์มันแบบไม่ถูกบั่นทอนไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดมันเป็นเรื่องในภาระแง่การเงินจริงๆอืม
อืม
สำหรับแบมนะคะ
อืม
อือหือ
เหมือนที่พี่แบมบอกคือประโยคมันสั้นเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบการรู้สึกเป็นภาระของเขาคือมันเป็นเรื่องไหนอะไรเงี้ยส่วนตัวฟิลอะฟิลรู้สึกว่าแบบมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่แบบการที่เรารู้สึกว่าแบบเราเป็นภาระคนอื่นอะเราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าหมายถึงว่าแบบเราอาจจะแบบมันอาจจะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนหรือว่าเขาอาจจะยังไม่ได้พูดแต่ว่าเรารู้สึกอาจจะด้วยประสบการณ์อาจจะด้วยความรู้สึกที่แบบรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเรากำลังเป็นภาระคนอื่นอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นมุมฟิลเนาะอาจจะเป็นอีก
อืม อืมใช่ อืม
way นึงแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันตรงกับสถานการณ์เขาไหมเนาะแต่ก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเราด้วยหรือเปล่าที่แบบตีความมันในแง่ลบเกินไปซึ่งมันเป็นปกติของมนุษย์เนาะที่เราจะแบบตีความหลายๆอย่างในแง่ลบเกินไปไม่ว่าจะเป็นข้อความหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย
อือหือ
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าฟิลคิดว่ามันมันคือชีวิตเราแหละฟิลคิด
อือหือ
อืม
ว่าแบบถ้าเป็นไปได้ก็ลองใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากจะทำดูก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าใจได้ว่าแบบบางทีสมองเราอาจจะคิดในแง่ลบก่อนแต่ว่าจับมันได้แล้วก็วางมันไว้ก่อนแล้วก็ฟิลคิดว่าแบบมันเป็นได้สองแบบคือถ้าเรารู้สึกว่าถ้ามันยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะถ้าเรารู้สึกว่าแบบเรากำลังเป็นภาระคนอื่นอะไรเงี้ยเราถามเขาก็ได้ว่าเรากังวลเรื่องนี้เรากำลังแบบเป็นปัญหากับเขาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยลองคุยกับเขาดูหรืออีกแบบหนึ่งคือก็ใช้ชีวิตอย่างที่เราทำต่อไปจนกว่าจะมีคนมาบอกเราว่าแบบมันเป็นปัญหานะอะไรเงี้ย
อืม
พอเราไม่มีทางรู้แบบเราอ่านใจใครไม่ได้อะ
อืม
มันทำได้สองแบบคือใช้ชีวิตต่อไปหรือว่าไปถามเขาให้มันสบายใจขึ้นอะไรเงี้ยอืม
อือฮึ
แต่สุดท้ายเราก็ยังแบบอยากเชียร์ให้แบบใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากทำแหละเพราะว่าแบบมันคือชีวิตเราอะแล้วเรามีชีวิตเดียวอะเราอาจจะมีโอกาสครั้งเดียวก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ทำอย่างที่เราเรารู้สึกหรือว่าเราอยากไปก่อนอะไรเงี้ยอืม
อืม
อืม
ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
คำถามแรกมาคำถามที่สอง
คำถามที่สอง <chuckles>
ว้าว
ยาวมาก
เป็นคำถามที่ยาวมาก เป็นคำถามจากคุณมะเหมี่ยวโชติวงศ์พิพัฒน์ครับจากบ้านฟ้าเนาะเขาบอกว่าญาติเรารู้ทุกเรื่องผ่านพ่อแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆไม่สำคัญหรือเรื่องในบ้านก็รู้หมดหลายๆเรื่องไม่ใช่ความลับแต่ก็ไม่ได้อยากให้ญาติที่ไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยรู้ทุกอย่างเหมือนอยู่บ้านเดียวกันพอบอกพ่อไม่ต้องบอกทุกเรื่องก็โดนว่ากลับมาแบบนี้ควรทำยังไงครับยังไงคะก็คือเหมือนแบบ
อื ม
รู้สึกว่าเรื่องของเรามันถูกเล่าให้คนอื่นฟังแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบน่าจะไม่อยากให้บอกเนาะแต่ว่า
อืม
พอแสดงความต้องการไปก็โดน
โดนบ่นโดนดุ
อืมในแง่ลบกลับมาอะไรอย่างงี้เนาะอืม
อืม เราขอตอบพี่เจนขอตอบละกันถ้าเป็นเราเราก็เคืองพ่ออยู่ <laughs> คือพ่อจะแบบเก็บทุกเรื่องอะไรของลูกไปเล่าให้คนอื่นฟังไม่ได้รวมถึงเรื่องในบ้านใดๆด้วยอะไรเงี้ยเราเราก็เคืองพ่อแหละแต่ว่าในอีกมุมนึงอะด้วยความที่พ่ออายุเยอะเราก็สัมผัสกับคนอายุเยอะมาเยอะเหมือนกันนะคะคือบางทีอะเขาไม่รู้อะว่าเขาจะคุยเรื่องอะไรดีเขาอาจจะมีความเหงาหรือแบบอยากจะปฏิสัมพันธ์กับญาติๆหรือคนอื่นๆเพื่อแบบเออให้ให้ชีวิตเขามีสีสันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็เลยอาจจะทำปฏิกิริยาหรือว่าแบบพูดคุยแบบนั้นออกไปกับญาติ
อืม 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 อืมอืม อืม
เออมันก็เข้าใจได้
อืม
แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันเกินไปแล้วคุณพ่อคะ เออหนูเข้าใจแหละแต่ว่าหนูอยากบอกพ่อนะว่าเรื่องหลายๆอย่างอะหนูรู้สึกไม่ดีเลยที่แบบพ่อเอาไปพูดกับญาติหรือคนอื่นบางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องที่หนูรู้สึกว่า
อืม
หนูอยากเก็บไว้แค่คนเดียวมากกว่าในมุมมองนี้หนูเข้าใจพ่อนะแต่พ่อก็คุยเรื่องอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลอง
อืม
คุยกับพ่อดูเนอะแล้วก็อาจจะสื่อสารบอกไปในทิศทางว่าแบบเอออย่าไปโจมตีพ่อว่าแบบเอ้ยทำไมพ่อต้องไปเล่าอะไรเงี้ยอาจจะบอกประมาณว่าเออหนูรู้สึกแบบนี้นะที่พ่อไปบอกแบบเนี้ยลองหาวิธีที่พ่อเราจะไม่หงุดหงิดดูอะค่ะจริงๆมันก็เป็นศิลปะการสื่อสารกับคนในครอบครัวอย่างนึงโอเคเราอาจจะมีอารมณ์แหละเข้าใจแต่ว่ามันก็ต้องหาวิธีสื่อสารที่ดีแล้วก็
อืม อืม
เราบอกเขาไปด้วยก็ได้นะว่าแบบเพราะว่าบางทีคนอายุเยอะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำตัวแบบไหนเพื่อให้มันไปในทิศทางเดียวให้เรารู้สึกโอเคได้หรือเป็น comfort zone ให้เราได้อะไรเงี้ยเราก็ลองเสริมไปก็ได้ว่าเราอยากให้คุณพ่อลองทำตัวแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพ่อกับเราก็คือโตมาแบบคนละแบบกันจริงๆอ่ะเออถ้าถ้าเราอยู่ใกล้ชิดกับคนอายุเยอะเราก็จะค่อนข้างจะเข้าใจแล้วเขาก็จะไม่เข้าใจในสิ่งที่ส่วนตัวอะไร
อืม อืม อืมๆใช่ อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆ
ทำไมต้องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ศิลปะการสื่อสารและอีกอย่างหนึ่งที่เผื่อใจไว้ก็คือท่านอาจจะแก้ไขหรือไม่แก้ไขก็ได้อะ
อืม อืม
อืม
อืมมันก็เป็นสิ่งที่เขาแบบก็เติบโตมาหรือว่าเป็นกิจจลักษณะนิสัยของของท่านอะไรเงี้ยเราก็ลองดูว่าเรื่องไหนที่เราควบคุมได้หรือเราควบคุมไม่ได้
อืม อืม อืม
ก็ให้เป็นช้อยเอาอืมคิดว่าประมาณนี้
อืม
ขอเสริมพี่เจน เห็นด้วยเหมือนกันวิธีการสื่อสารกับผู้ใหญ่ก็สำคัญ
อือหือ
แล้วก็เผื่อใจไว้ด้วยว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจเรา
อืม อืม อือหือ
อืม
สำหรับแบมแบมก็จะมองว่าแบบว่าลองพิจารณาดูก่อนว่าญาติคนนั้นอะสำคัญกับพ่อเรามากขนาดไหน
อือหือ
เพราะว่าผู้ใหญ่บางคนเขาอาจจะโตมาแค่สองคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลองถามคุณพ่อก่อนก็ได้ค่ะว่าญาติมีความสำคัญกับพ่อถึงขั้นที่แบบว่าขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องเลยไหม เพราะว่าบางทีอะค่ะเหมือนคนสมัยก่อนอะเขาอยู่กันด้วยพึ่งพาอาศัยกันน่ะ เขาก็เลยอาจจะมองว่าเผื่อวันนึงพ่อเป็นอะไรขึ้นมาหรือเปล่าที่ญาติต้องรู้ทุกเรื่องเพื่อที่จะแบบเผื่อมาช่วยดูแลในส่วนของเผื่อวันนึงที่พ่อไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แต่ตรงเนี้ยก็ไม่อยากให้คิดแทนก็เลยอยากให้กลับไปสื่อสารกับคุณพ่อใหม่ แล้วก็สื่อสารความรู้สึกของเราไปอีกรอบนึง
อืม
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 แล้วก็อย่างที่พี่เจนบอกคืออาจจะต้องเผื่อใจไว้ถ้าเกิด
อืม
ท่านจะไม่ทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม ก็คุมข้อมูลเท่าที่เราคุมไหว เรื่องไหนที่เราไม่สบายใจ
อืม
แล้วก็บอกท่านว่าเราไม่โอเคที่จะให้พูดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าเราคิดว่าท่านจะไม่ทำตามเราก็แค่เก็บข้อมูลส่วนตัวของเราไว้แบบกับแค่เราคนเดียวก็พอ
อืม
อืม
มันก็เป็นไปได้ที่แบบเขาเล่าเพราะว่าเขาภูมิใจเนาะว่าแบบถึงว่าแบบบางทีเวลาเราภูมิใจกับอะไรบางอย่างอะเราก็แบบ
อา
อืม
พูดถึงมันบ่อยหรือว่าแบบ
อืม
อืม
เล่าให้คนอื่นฟังบ่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำถูกแหละแต่ว่าจากที่อ่านก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นความต้องการของเราที่จะให้คนอื่นเปลี่ยนซึ่งมันยากอะเวลาที่เราคาดหวังให้ใครเปลี่ยนอย่าง
อืม
อืม
ที่เราต้องการอะเราเราเปลี่ยนใครอย่างที่เราอยากให้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นทุกข์กับเรามากกว่า
ใช
อีกถ้าเราคาดหวังให้คนอื่นเปลี่ยนอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็
่
อาจจะแก้ที่เราแต่มันก็อาจจะยากอีกอะไรเงี้ยก็อย่างที่พี่อมกับพี่เจนบอกก็ต้องค่อยๆลองปรับดูแหละอืม
อืม อืม
อืม
ไป
โอเคคำถามข้อต่อ
ประมาณ
ไปที่
ไป
อืมข้อที่สาม
<chuckles> เวียน อืม จากคุณพิสิทธอทิศห้าแปดสาม
เออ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 
อืม
อ่านผิดขออภัยนะคะ คนรักไม่สนใจขอห่างอยากอยู่คนเดียว เพราะเราล้มเหลวในหน้าที่การงานเจ็บปวดมาก อืมแค่นี้
อืม
เลย
อืม
อื อย่างแรกคืออยากให้กำลังใจก่อนละกันเพราะว่าจากประโยคคือรู้สึกได้เลยว่ามันแบบมันคงเจ็บปวดมากอะจากที่เขาพูดอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าบริบทอย่างอื่นมันเป็นยังไงเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่ประโยคสั้นๆอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าแบบปัญหาที่เกิดขึ้นในงานเนี่ยมันขนาดไหนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบความสัมพันธ์ของคนรักของเขามันคือแบบแบบไหนคือคนที่อยู่ด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเรายังไม่รู้อะไรทั้งหมดนั้นแต่ว่าจากที่อ่านก็คิดว่าสรุปเองละกันว่าแบบทั้งคนเล่าแล้วก็คนรักอะน่าจะแบบโดนผลกระทบจากปัญหาเนี้ยน่าจะพอๆกันหมายถึงว่าเจ็บปวดเหมือนๆกันอะไรเงี้ยเพราะว่าอีกฝ่ายก็น่าจะอยากแบบใช้เวลาเพื่อทบทวนตัวเองหรือว่ามันอาจจะมีสาเหตุอื่นอย่างเช่นแบบใช้เวลาเพื่อแบบอาจจะขอเวลาเพื่อหาวิธีช่วยเราหรืออาจจะขอเวลาเพื่อแบบทบทวนอะไรต่างๆในชีวิตอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบ
อืม อือฮึ อือฮึ
จุดเปลี่ยนที่ทำให้ทั้งสองคนอะไขว้เขวทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละครับอยากให้กำลังใจแล้วก็แบบอยากบอกว่าแบบทุกอย่างมันพลาดได้มันเกิดขึ้นได้แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นแบบจุดจบของของชีวิตอะคือมันเข้าใจได้ว่าพอมันเกิดอะไรแบบนั้นขึ้นน่ะมันอาจจะรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันพังอะทุกอย่างมันแย่ชีวิตมันแย่ทุกอย่างมันแย่ฉันแย่แล้วเหมือนแบบมันเหมือนจะลุกไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ว่าฟิลเชื่อว่าแบบเราไปต่อได้อะยิ่งมันเป็นครั้งที่สองอะมันมีความเป็นไปได้ว่าแบบเราจะทำมันได้ดีขึ้นเพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากให้กำลังใจครับว่าแบบเดี๋ยวมันก็คงผ่านไปได้แล้วก็มันคงจะดีขึ้นในครั้งที่สองเพราะว่าเราเคยทำมันมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
มันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยก็ได้เพราะว่าเรามีประสบการณ์มาแล้วประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เรื่องคนรักฟิลคิดว่าอะไรที่เป็นของเราอะยังไงมันก็จะเป็นของเราอะไรเงี้ย
อือฮึ
สุดท้ายแล้วมันแบบถึงขั้นต้องแยกจากเลยอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าแบบเดี๋ยวมันก็มีที่ของเราหรือว่าคนของเราอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ใช่ตรงนี้หรือว่าแบบอาจจะไม่ใช่จุดของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวเราก็เจอมันอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แยกกันก็ได้สุดท้ายอาจจะกลับมาคืนดีกันก็ได้อะไรเงี้ยอืมก็ให้กำลังใจครับอืม
อืม อืมของพี่เจนตอบบ้างของพี่เจนตอบแบบไม่ไม่ใช่
อืม
empathy แต่เป็น sympathy แล้วกันคือกระโดดลงไปเลยพออ่านคำถามแล้วขอกระโดดลงไปเป็นคนนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่พร้อม
<chuckles> อืม
support เราในวันที่เราล้มอ่ะ
อืม
มันสมเหตุสมผลที่เราแบบจะเจ็บปวดคือหมายถึงว่าเวลาเราคบใคร
อืม
ถ้าวันหนึ่งที่เราล้มมันจะต้องมีการ support ซึ่งกันและกันในทางใดทางหนึ่งอยู่แล้วเนาะเป็นความรู้สึกส่วนตัวอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วมันก็สมเหตุสมผลด้วยที่เราจะรู้ว่าแบบคนคนเนี้ยที่เราเลือกมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเราทำผิดพลาดแล้วเขาไม่พร้อมจะไป support หรือแบบพร้อมจะทิ้งกันไปเลยอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นคำตอบบางอย่างให้เราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องความเสียใจเจนว่าปกติแล้วก็ให้มันเสียใจไปเลยเพราะว่ายังไงก็เสียใจอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเจนกระโดดลงไปในความสัมพันธ์นี้เรารู้สึกเจนทำอะไรผิดพลาดแล้วไม่มีแล้วแบบคนที่เราคิดว่าเขาจะอยู่กับเราเขาไม่อยู่กับเราเจนก็คงเสียใจมากๆเช่นกัน
อืม อืม
มันก็คงจะเจ็บมากๆแต่ว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปเหมือนทุกเรื่องที่เราเคยเจ็บปวดและผ่านมันไปได้และอย่างน้อยเรื่องนี้โอเคมันตอนเกิดขึ้นมันไม่ดีอยู่แล้วแต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นคำตอบบางคำตอบให้เราได้ในขณะเดียวกันเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีบางข้อดีหลงเหลืออยู่ซึ่งโอเคแหละตอนนั้นมันอาจจะไม่ดีแล้วก็คิดว่าถ้ามันเป็นในลักษณะเนี้ยค่ะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นได้ไว
อื
หมายถึงว่าเจ็บปวดแต่ว่าเดี๋ยวจะดีขึ้นได้ไวแน่นอนตอนนี้มันคงสับสนและเจ็บปวดมาถ้าเรากระโดดลงไปเราคงรู้สึกแย่เหมือนกันเพราะว่าถ้าคนคนนั้นเขาไม่เป็นทีมเดียวกับเราก็
อืม
let it go ค่ะแบบปล่อยปล่อยเขาไปเลยเสียใจกับเราแล้วเดี๋ยววันที่ดีอ่ะมันจะมาเหมือนที่ฟิลบอกมันจะมาตามหลังมาแน่นอนแต่ว่า
อืม อืม
ถ้ามันยังมีอะไรติดอยู่ในใจไอ้สิ่งที่เขาพูดอ่ะเราไม่เข้าใจ
อืม
จริงๆมันก็น่า question เหมือนกันว่าแบบอยากอยู่คนเดียวคืออะไร
อืม
เออเราถามเขาก็ได้นะว่าไอ้คำว่าอยากอยู่คนเดียวในที่เนี้ยมันมันหมายความว่ายังไงถ้าเรายังไม่เข้าใจมันมากพอหรือเราหรือเรา
อืมอืม อืม
question กับมันอะไรเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้แต่ว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะคุณ
อืมอืม อืม
พิสิทธิ์จะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนอืม
มันก็ยากเลยเนาะมันมีความคลุมเครือประมาณหนึ่งอะในคำตอบในอะไรอย่างงี้ด้วยแหละอืม
อืม อืมอืม อืม
มา คำถามที่สี่
ปิดท้าย
อืม
ทำไมเวลาพ่อหรือแม่มีครอบครัวใหม่ถึงละเลยลูกที่เกิดจากครอบครัวเก่า เป็นคำถามที่ค่อนข้างแบบว่า
ว้าว
อืม
ยากอยู่นะ
เดี๋ยวพี่มายตอบโอ
พี่ไมค์ ค่ะ
อืม
เค ก็เหมือนที่พี่เจนบอกเลยว่ามันเป็นคำถามที่ค่อนข้างยากแล้วก็สำหรับมายมายคิดว่ามันเป็นคำถามที่แบบจะตอบยังไงดีนะเพราะว่าคำตอบก็อาจจะแบบอ่อนไหวด้วยถ้าเกิดว่าตอบผิดพลาดหรือว่าแบบยังไงก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นคำตอบค่อนข้างที่จะเป็นความคิดเห็นของมายเลยแหละอืมมายคิดว่า
อืม อืม
ช่วงระยะเวลาแรกที่พ่อแม่เราเริ่มความสัมพันธ์ใหม่เขาอาจจะยังจัดลำดับความสัมพันธ์ไม่ถูกเพราะว่านอกจากที่เขาจะต้องโฟกัสของเราแล้วอ่ะเขาอาจจะต้องโฟกัสครอบครัวใหม่ด้วยทั้งเรื่องแบบความสัมพันธ์ใหม่หรือว่าถ้าความสัมพันธ์ใหม่ที่มีลูกมาด้วยอะไรเงี้ยเขาอาจจะยังจัดลำดับความสำคัญไม่ถูกว่าเฮ้ยควรที่จะโฟกัสตรงไหนดีนอกจากนั้นก็คือเรื่องของเวลาด้วยเมื่อจัดลำดับความสำคัญไม่ถูกเวลาการที่จะให้แต่ละฝ่ายอ่ะอาจจะดูแบบมันไม่ได้รับเท่าแต่ก่อนคนที่เป็นลูกก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพ่อกับแม่เรากำลังละเลยเราอยู่หรือเปล่าแต่ว่าเหตุผลที่ไมค์บอกไปอะค่ะมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเนาะก็เลยคิดว่าอ่ะก็เป็นเหตุผลประมาณนึงแต่ว่าวิธีแก้ไขก็คือถ้าคนเป็นลูกไมค์คิดว่าการที่เราสื่อสารตรงๆแบบบอกไปเลยว่า
อืมอืม
เนี่ยหนูรู้สึกน้อยใจนะที่พ่อกับแม่อะอย่างนั้นอย่างนี้นะบอกความรู้สึกตรงๆไปให้คุณพ่อคุณแม่รู้เลยว่าเออเรากำลังรู้สึกยังไงเพราะว่าบางทีอะเราเงียบหรือว่าเราตึงอะไรเงี้ยเขาอาจจะแค่แบบเหมือนจำกัดอารมณ์ของเราไว้ว่าเรากำลังโกรธเรากำลังหงุดหงิดไม่ได้มีความน้อยใจหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้โฟกัสเราไม่ได้รักเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมาคิดว่าถ้าลูกบอกไปอ่ะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ควรที่จะทำความเข้าใจความรู้สึกของลูกด้วยแล้วก็แบบไม่ละเลยเพราะไม่งั้นถ้าเกิดทิ้งระยะห่างให้ลูกรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังถูกละเลยไปเรื่อยอาจจะเป็นความรู้สึกที่มากกว่าการถูกละเลยก็ได้อะ
อืม อืม อืมอืม
อืมก็ขอเป็นกำลังใจให้ของคุณพี
พีเอ็กซ์ เอ เอ็น เคใช่ไหม
N H N K ค่ะ
แล้วชื่อทุกคนยากหมดเลย
<laughs> ยากหมดเลย
ใช่ขอเป็นกำลังใจให้นะคะอืม
เออใช่ เดี๋ยวเสริมจากพี่ไมค์เฮ้ยจริงๆวิธีการสื่อสารความรู้สึกกับพ่อแม่น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
อืม ใช่
เออแต่ณตอนนั้นน่ะถ้าเราคิดเราก็คงแบบ
ยากนะอืม
ยากเออแล้วก็ถ้าเป็นเราเราแค่แบบกระโดดลงไปอีกแล้วเป็นอะไรทำไมเหอะลูกใหม่หรออะไรเงี้ยคือคือตอนเราเป็นเด็กหรือตอนเราเป็นวัยรุ่นน่ะเราจะมีความรู้สึกไม่เข้าใจเขาอยู่แล้วอะด้วยวัยณตอนนั้นแล้วเราก็คงสื่อสารความรู้สึกของเราไปกับพ่อกับแม่ในรูปแบบที่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ
อืม
work ไหมแต่ก็บอกเขาไปก่อนเลยว่ารู้สึกว่าพ่อแม่ละเลยเรานะเออเราก็รู้สึกน้อยใจมากๆรู้สึกอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยก็อย่างที่พี่มายบอกเอาวิธีพี่มายไปใช้ได้เลยแต่รู้สึกว่าอีก choice นึงที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากพี่มายก็คือรู้สึกว่าเออมันเป็นได้หลายทางพ่อแม่จะปรับหรือพ่อแม่จะไม่ปรับเราก็ไม่ทราบได้ไม่รู้ว่ามันมี condition อะไรเหมือนในละครไหมเราไม่รู้นะตอนนี้คือเราเราไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราในฐานะลูกเราก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกแบบนี้และสื่อสารออกไปแบบนี้ได้เข้าใจนะหน้าที่พ่อแม่มันคือต้องยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่แหละแต่ว่าเมื่อเขามีครอบครัวใหม่มันเป็นชีวิตเขาที่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปใช้ชีวิตในแบบที่คิดไว้แบบไหนไม่รู้หนึ่งสองสามดูแลลูกบ้างไม่ดูแลลูกบ้างหรือดูแลทุกอย่างได้ดีพร้อมกันไปหมดแล้วก็จะมีหลายแบบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิทธิ์ของของพ่อของแม่เหมือนกันให้เราก็เข้าใจว่าเพื่อไม่หนักกับตัวเองมากเกินไปว่าเขาก็มีสิทธิ์แหละที่เขาจะใช้ชีวิตในแบบที่เขาจะใช้ซึ่งมันอาจจะเจ็บปวดต่อเราหรือมันอาจจะไม่เจ็บปวดต่อเราเขาอาจจะทำหน้าที่ทุกอย่างได้ดีหรือไม่ดีอยากให้เข้าใจว่ามันมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องหรือบอกเขาด้วยเช่นกันในสิทธิ์ที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้ประมาณนี้ค่ะก็ลองดูว่ามันจะเป็นไปแบบไหนในแบบที่เราคิดหรือไม่คิดแต่ทุกคนก็มีสิทธิ์ในแบบที่เขาเลือก
อืม อืมใช่ค่ะ
อืมอืม
ไม่ใช่แค่แบบว่าลูกที่ทำยากเหมือนกันแต่หมายเชื่อว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ยากเหมือนกันที่จะต้องแบบเฮ้ยจะต้อง
อืม
action ยังไงนะต้องตอบลูกยังไงต้องรู้สึกยังไงเนี่ยเนาะอืมเป็นประมาณนี้
อืม วันนี้เราก็ตอบได้ใน
ในมุมของพวก
ใน
เออ
เรา
เออใน
ในมุม
เนาะ
มุมเรา
ของ
อืม
ของเราใช่แล้วก็เออคำถามมาประมาณนี้เราตอบได้ประมาณเท่าไหนแล้ว
ประสบการณ์เรา
ใช่
ก็เลยเป็นคำตอบประมาณนี้ค่ะมีใครจะเสริมอะไรไหม
แต่ว่าเมื่อกี้เราบอกมันเป็นคำถามสุดท้ายใช่ไหมคะแต่จริงๆยังไม่สุดท้าย <laughs> แล้ว
อ๋อ
เป็นมุก
ตกหล่นตกหล่นตกหล่นโอเค
อ๋อโอเค
อันนี้สุดท้ายจริงละ
อันนี้สุดท้ายจริงค่ะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องฟิวอ่าน
ใช่จ้ะคำถามสุดท้ายจากคุณ <laughs> จากคุณโรสพีโยครับจาก Facebook เนาะเขาบอกว่าทำยังไงให้กลับมาเชื่อใจคนที่เคยโกหกเราอืมเป็นคำถามสั้นๆเลยแต่ว่า
อืม อืม
เจ็บอยู่
อ่าฮะ
ใครตอบเดี๋ยวพี่ไมค์ตอบกับน้องแบมเหรอโอเค
แบมได้ได้ได้พี่ไมค์ก่อนหรือแบมก่อน
ให้น้องแบมก่อนก็ได้
โอเค
เหมือนเราจะพูดก่อน
<laughs> โอเคค่ะ <clears throat> สำหรับแบมอะแบมรู้สึกว่ามันไม่มีทางกลับมาเชื่อใจคนที่เคยโกหกเราแล้วเราเสียความรู้สึกไปแล้วได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆมันมันมันจะเริ่มใหม่อะไม่รู้ที่เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่แหละแต่ว่าที่แน่ๆอะคนที่จะพิสูจน์ได้คือเขาคนที่โกหกเราที่ทำให้เราหมดความเชื่อใจและระยะเวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์เหมือนกันว่าการกระทำของเขาอะมันทำให้เรากลับมาเชื่อใจได้ไหมเพราะว่าความเชื่อใจอะแบมรู้สึกว่ามันสร้างได้
อือหือ
จะว่ายากก็ยากง่ายก็ง่ายแต่ที่แน่ๆมันต้องอาศัยความสม่ำเสมอความซื่อสัตย์แล้วก็ความจริงใจสำหรับแบมนะคะแล้วก็มันไม่ผิดถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันยากจังเลยที่เราจะให้อภัยคนคนหนึ่งหรือว่ายากจังเลยที่เราจะกลับมาเชื่อใจเขาได้อีกครั้งไม่เป็นไรเราอาจจะเริ่มจากศูนย์ก็ได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อือหือ
ค่อยๆเริ่มไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาเขาทำอ่ะเราก็ค่อยมา recheck ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันคือสิ่งที่จริงใจที่เขาแสดงออกมาจริงๆหรือเปล่าเราสามารถเช็คได้อืมแล้วถ้าเกิดเรามั่นใจแล้วว่าเราจะให้อภัยเขาอะค่ะก็ให้อภัยให้ได้เต็มที่ลองดูอีกครั้งนึงแต่ต้องตระหนักไว้ว่าเราจะจัดการยังไงถ้าเขาโกหกเราเป็นครั้งที่สอง
อืม
อันนี้มันจะเป็นจุดสำคัญมากกว่าว่าหลังจากนั้นอะถ้าเราจับได้อีกอะเราจะจัดการตัวเองยังไงอืมไม่เป็นไรถ้าเกิดครั้งแรกมันยากเสมอถ้าเราจะให้อภัยอะค่ะอืมอย่าเพิ่งไปคิดว่ามีครั้งที่หนึ่งจะมีครั้งที่สองต่อไปไม่แน่เขาอาจจะปรับปรุงตัวดีขึ้นก็ได้อืมแต่เราก็ต้องเผื่อใจเราไว้ได้เหมือนกัน
อือหือ เหมือนต้องอยู่กับปัจจุบันนิดนึง
อืม
ถ้าสมมติว่าตัดสินใจเราเลือกตัดสินใจอะไรแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับปัจจุบันณขณะนั้นนะถ้าถ้าจะคิดว่าแบบอนาคตมันจะมีไหมหรืออดีตมันเคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เธอจะพูด
ใช่ค่ะอืมถ้าเกิดเราเลือกที่จะให้อภัยเขาแล้วนะให้เราอยู่กับปัจจุบันโฟกัสปัจจุบันอย่าไปยึดติดกับอดีตที่ผ่านมาเท่าไหร่ค่ะสำหรับแบมประมาณนี้
อ่า
อืม
อืม
สำหรับไมค์ก็คล้ายๆกับของแบมค่ะคือถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะให้อภัยแล้วอ่ะก็ต้องโฟกัสอยู่กับปัจจุบันด้วยเพราะว่าถ้าเราให้อภัยแล้วแปลว่าเราหมายถึงเราจะต้องกลับมาเชื่อใจเขาอีกนะ
อืม
แล้วนอกจากนั้นก็คือเรื่องของเวลาค่ะจะให้กลับไปเชื่อใจทันทีร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอ่ะไม่ได้แล้วเขาก็ต้องเข้าใจเราด้วยถ้าเกิดคนที่เคยโดนโกหกมาแน่นอนว่าจะต้องมีแผลแล้วก็
อืม
อืม
จะต้องเกิดความแบบระแวงต้องถามว่าแบบเฮ้ยอะไรอย่างงี้อย่างงี้ถ้าเกิดว่าคนที่อยากให้อภัยอ่ะเขาก็ต้องตอบเราเต็มใจจริงใจที่จะตอบโดยที่เราไม่แบบคาดคั้นหรือว่าเฮ้ยทำไมทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยอืมเราเราเชื่อว่าแบบเรื่องอย่างเงี้ยมันต้องทำงานกันทั้งสองฝ่ายทั้งความเชื่อใจของอีกฝ่ายด้วยแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเต็มใจแล้วก็พยายามทำให้เราแบบเออเชื่อใจแล้วก็วางใจกลับมาได้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเหมือนที่พี่เจนบอกว่าต้องอยู่กับปัจจุบันอะถ้าเกิดเราเลือกที่จะให้อภัยแล้วก็อย่าเอาความผิดที่เคยเกิดขึ้นกลับมาขุดมาทำให้เกิดปัญหาในปัจจุบันด้วย
อืม อือฮึ
ไม่งั้นครั้งหน้าที่แบบความสัมพันธ์จะจบลงอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เคยโกหกแหละแต่ว่าจะเป็นเรื่องที่แบบเราเอากลับมาทะเลาะเอากลับมาขุดมาทำให้ทำลายความสัมพันธ์ปัจจุบันนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะอืม
อืม อืม
เป็นคำถามคลาสสิกเนาะ
อือ
เจอ
อืม
ฮึ
บ่อยมากคำถามเรื่องความเชื่อใจ
ใช่เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่เขาโกหกอ่ะเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เออ มันก็อาจจะอยู่ที่คนที่โดนอ่ะจะรู้สึกเองว่าเขาตั้งใจโกหกแหละ แล้วก็อยู่ที่เราอีกว่าเราจะให้โอกาสเขาไหม ความเชื่อใจก็ต้องใช้เวลาในการสร้างอยู่ดี
อืม
อืมค่ะ
ถือว่าเป็นทั้งหมดของ อี พี นี้ครับ ก็ประมาณห้า
ค่ะ
คำถามเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนละกันที่แบบว่าส่งคำถามมาเนาะ แล้วก็แบบเชื่อใจให้เราแบบช่วยตอบอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคำตอบของเราเนี่ยมันตรงกับสถานการณ์ของทุกคนไหม
อืม
หรือว่ามันช่วยได้อะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ก็หวังว่ามันอาจจะช่วยให้แบบทุกคนแบบรู้สึกบรรเทาลง หรือว่ารู้สึกว่าแบบเออ อย่างน้อยก็มีคนรับฟัง หรือว่ามีคนแบบแสดงความคิดเห็นกับปัญหาของเพื่อนๆเนาะ อืมแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคำถามเนี่ยมันน่าจะเป็นคำถามที่หลายๆคนก็อาจจะเผชิญเหมือนๆกันอะไรเงี้ย
อือหือ
ถ้าทุกคนแบบมีความเห็นที่แตกต่างกันอะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราในคอมเมนต์ได้เหมือนกันว่าแบบแต่ละคนแบบรู้สึกอย่างนี้ รู้สึกว่ามันควรทางออกอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็แชร์มาได้เหมือนกันครับ พร้อมอ่านพร้อมฟังเนาะ อืม ส่วนใครที่อยากส่งคำถามมาให้เราเนาะ เราก็สามารถส่งได้เหมือนกันครับ มันมีทั้งใน Facebook ใน YouTube เนาะที่เป็นโพสต์ หรือว่าจะส่งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ไปตามอ่านแล้วก็ตามเก็บมาใส่โหลแบบนี้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เลือกขึ้นมาตอบเหมือนที่เราทำใน อี พี นี้เนาะ ประมาณ สี่ถึงห้า ข้อครับอืม
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครอดทนอดใจรอไม่ไหวสามารถเข้ามาระบายหรือว่าพูดคุยกันได้ในไลฟ์ทุกวันพฤหัสนะคะ
อืม อืม
ตอนหนึ่งทุ่มเจอกับพวกเราทั้งสี่คนค่ะ
อืม
สลับกันออกมา
อืม
อืม
สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วเกิดใครอยากมีคำถามหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย
อืม
อืม กด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าๆเนาะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android